นะครับ กล้องส่องตรวจระบบทางเดินหายใจพร้อมชุดประมวลสัญญาภาพระบบวิดีทัศน์จำนวน 1 ชุด ในราคา 2,900,000 บาท ชุดที่ 2 กล้องส่องตรวจเยื่อหุ้มปอดชนิดวิดีทัศน์จำนวน 1 เครื่องนะครับ ราคา 1,200,000 บาท ชุดที่ 3 กล้องจุลทรรศน์ชนิดสองกระบอกตาจำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 55,000 บาท เป็นเงินทั้งหมด 110,000 บาท และเครื่องที่ 4 เครื่องตรวจและติดตามคลื่นหัวใจและสัญญาณชีพจำนวน 5 เครื่องที่มีจออยู่ข้างหน้าท่านนะครับ เครื่องละ 140,000 บาท รวมเป็นเงิน 700,000 บาท รวมทั้งหมด 4,910,000 บาทครับผม สาธุ ลำดับต่อมาครับ เจ้าคณะจังหวัดนครพนม กับหลวงตาบุญชื่นจะได้มอบเครื่องมือแพทย์ ให้โรงพยาบาลอนุโมทนา นครพนม สาธุนำกันแม่สามเทื่อ สาธุ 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 ครับ โอ้ย บุญกุศลหลายเลย